ในวันที่น่าจะเป็นแค่การปล้นแบงค์ธรรมดาธรรมดาที่มีแค่ปืนตัวประกันและความวุ่นวายแบบที่ตำรวจต้องเข้ามาจัดการ อยู่ดีๆโจรคนหนึ่งก็ทิ้งปืนไรเฟิลลงกับพื้น ราวกับเบื่อแล้วกับความรุนแรง แล้วเริ่มเดินเข้าสู่โหมด Dance King ด้วยท่าเดินเลียนแบบไมเคิล แจ็คสัน เขาส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบ ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เขาทำอยู่ เมื่อคู่หูของเขาหันหน้าออกไป เขาทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทันใดนั้นเขาก็วางปืนลงบนพื้น และจ่อมีดที่คอของเพื่อนของเขา จากนั้นเขาก็เอาศพพิงกับเคาน์เตอร์แล้วตัวเองก็นอนลง ทำท่าเหมือนเป็นศพที่โดนยิงไปด้วย ตัวประกันทุกคนอยู่ในอาการตกใจ ขณะนั้นเองโจรคนที่สามก็ออกมาจากห้องน้ำ เขาตกใจเมื่อเห็นดังนั้นจึงวิ่งไปที่เคาน์เตอร์และพยายามปลุกเพื่อนของเขา แต่ร่างกายของเขาเย็นไปแล้ว จากนั้นเขาจึงตรวจชายคนดังกล่าวบนพื้น แต่ไม่พบบาดแผล ทันทีที่เขาเอาหูแนบที่หน้าอกของชายคนนั้น ปิ้ง ดวงตาของศพที่ไม่ใช่ศพลืมขึ้น แล้วแทง มีดไปหนึ่งที นี่คือวิธีที่ชายคนนั้นสามารถจับโจรสองคนได้อย่างชาญฉลาด พระเอกของเราผู้เป็นศพนักแสดงปลดหน้ากากถอดเสื้อโจรเก็บในตู้ แล้วนั่งปะปนกับตัวประกันอย่างแนบเนียน ต่อมาอีกไม่นานมีโจรอีกสามคนเข้ามา และเกิดความโกรธเมื่อเห็นเพื่อนของตนตาย พวกเขายกปืนขึ้นจ่อที่ทุกคนแล้วตะโกนว่า ใครทำแบบนี้ ชายคนนั้นผูกเชือกรองเท้าอย่างใจเย็น ก่อนจะยกมือขึ้นและพูดว่า ฉันรู้ว่าใครทำ ทุกคนต่างประหลาดใจโจรสองคนจับตัวเขาไปพบหัวหน้าของพวกมัน